มาแล้วจ้า เครื่องสแกนโค้ดเมนูภาษาไทยล็อตใหม่ สต็อกแน่นๆเลยนะจ๊ะ ของตรงปก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามตรงปกจ้า ไปไปลองกัน กดปุ่มสตาร์ทสองครั้งก่อน โอเค ได้ เมนูภาษาไทยนะครับจากโรงงานเลยครับ ภาษาไทยจากโรงงานตรงปกแน่นอน ภาษาไทยใช้ง่าย มีคู่มือให้ครับ สนใจกดตะกร้าได้เลย